ผมชื่อซีเจ เป็นรปภผลัดกลางคืนประจำหน่วยงานแห่งนี้เป็นคืนแรก หน่วยงานแห่งนี้เป็นศูนย์จำหน่ายรถมือสอง ซึ่งจุดที่ผมอยู่เป็นศูนย์รับรถที่มาฝากขาย ที่นำรถมาตรวจเช็คสภาพและซ่อมแซมก่อนนำฝากขาย โดยเรื่องแปลกๆที่ผมจะเล่านี้เกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ โดยก่อนที่ผมจะเข้ามาทำงานก็มีรปภมาอยู่ก่อนแล้วหลายคน แต่ก็อยู่ได้ไม่นาน ไม่สิ อยู่ได้ไม่ถึงครึ่งคืน โดยมีเรื่องเล่าว่าพบเจอกับวิญญาณผู้หญิงผมสีขาว มายืนชี้หน้า และบางคนก็โดนวิญญาณหญิงแก่มาอำตอนกำลังนอนพักเวร แต่โดยส่วนตัวผม ผมเชื่อว่าในทุกสถานที่นั้น ต่างมีผีหรือมีวิญญาณอาศัยอยู่ และผมก็เข้ามาทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ผมไม่ได้มาคิดร้ายหรือมาเบียดเบียนใคร หน้าที่และความรับผิดชอบของผมจะปกป้องผมเอง ผมเลยเชื่อว่าผมทำงานได้ และไม่ได้รู้สึกกลัวอะไร โดยระหว่างที่ผมกำลังออกลาดตระเวนตรวจตารอบบริเวณตามปกติ ในระหว่างที่กำลังจะเดินไปตรงโซนสอง ผมก็เห็นหญิงชราผิวขาว ผมสีขาว เนื้อตัวเปื้อนไปด้วยเลือด นั่งหันหลังให้ผมอยู่ หญิงชราคนนั้นนั่งอยู่บนหลังคารถคันหนึ่ง แวบแรกที่ผมเห็นนั้นความรู้สึกแรกผมก็คิดว่าคงจะห้าสิบห้าสิบ เพราะคิดว่าคงจะเป็นคนไร้บ้าน ที่อาศัยอยู่แถวนี้ก็เป็นได้ แต่ยังที่ผมยังไม่ได้ถาม หญิงชราผมสีขาวคนนั้นก็ได้บิดหัวหันมาทางผม ผมสตันไปชั่วขณะหนึ่ง และแน่นอนว่าผีหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ผมคิดอยู่อย่างเดียวว่าต้องวิ่งไปที่ประตูด้านหน้าโดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะตั้งหลัก แต่พอวิ่งมาถึงด้านหน้าประตูก็มีหญิงชราเนื้อตัวเปื้อนไปด้วยเลือด ยืนหันหลังให้ผม เพื่อบังทางออก โอ้